One, two, three, come on!
Come on, come on.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดินที่เขาบอกว่าเป็นดินภูเขาไฟนะคะ อ่าลักษณะของดินเขาจะเป็นดินแดง ที่มีแร่ธาตุสารอาหารเยอะจะเป็นดิน ร่วนๆโปร่งๆระบายน้ำง่าย จึงทำให้ทุเรียนมีรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ทุเรียนของภูเขาไฟก็จะเป็นทุเรียนที่มีกลิ่น ไม่ฉุนมากก็คือกลิ่นจะอ่อนกว่าอ่ารสชาติก็จะหวานมันพอดีนะคะ ซึ่งเขาได้รับแร่ธาตุจากดินเนี่ยแหละค่ะ ดินที่มีลักษณะอ่า ที่แตกต่างนะคะ ลักษณะเป็น จี ไอ ที่เขาบอกแตกต่างทางภูมิศาสตร์อ่า โอเค หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งสวนตัดแต่งกิ่ง แล้วก็มีการกำจัดวัชพืชเพื่อบำรุง ที่จะทำผลผลิตในปีต่อๆตัวนี้นะคะเป็นผลผลิตของทุเรียนภูเขาไฟ ตอนนี้เขาก็จะเหลือล็อต หลังเนาะมันสุกไม่พร้อมเพื่อนเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าตอนนี้เขาก็จะเขียนแปะไว้เลยว่า อ่าดอกเขาร่วงตอนไหนก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะนับไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผลผลิตของทุเรียนลูกนี้ที่จะแก่จัดนะคะ พร้อมรับประทานอ่า สำหรับสวนนี้นะคะเขาก็จะมีการทำแบบนี้ไว้เพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาเข้ามาในสวน เพราะว่าเราจะมีการจดบันทึกไว้แบบนี้ก็จะนับไป ไม่อย่างนั้นถ้าลูกค้าโดนลูกที่มันอ่อนอ่าก็จะต้องนำมาเคลมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจก็เลยมีการเขียนป้ายบอกวัน ไว้เลยว่าวันไหนวันไหนนะคะอ่าคนที่เขามาซื้อก็จะได้มีความมั่นใจด้วยว่าเขาทุเรียนที่เขาซื้อไปลูกแพงๆนั้นอ่าได้ แก่จัดจริงๆสามารถรับประทานได้ไม่ใช่ว่า อ่าสวนปล่อยลูกอ่อนออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย